Dictation น้องวายุนะครับ โรงเรียนอนุบาลเอี่ยมสุข 44 เพิ่ม 2 ลด 8 เซต0ตอบครับ
38ครับ
ถูกต้องครับ ข้อต่อไป 36 ปึ๊บปึ๊บลด 7
7
เพิ่ม 2
1
เซต0ตอบครับ
36ครับ
ถูกต้องครับ เก่งมากครับเดี๋ยวครูขอเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะ 43 ลด 9 1 เซต0ตอบครับ
35 ครับ
ถูกต้องครับ 18 ลด 4 6 เซต0ตอบครับ
20
ถูกต้องเก่งมากครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ 41 ลด 7 นิ้วค้างไว้ด้วยลูก
ลบ7
2
2
เซต0ตอบครับ
36
เก่งมากครับ